นะครับ พอดี เฮาถ่ายทอดสดแพร่ภาพสดแล้วเมื่อกี้เป็นทีแล้ว ตอนนี้ประมาณประมาณผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ น้อง นุ่งว่าทุกคนจัดกระจายกันอาบน้ำทุกคนแล้วนะครับผมก็จบภารกิจแล้วเช็คเสียงเช็คหยังตอนไลฟ์สดแล้วล่ะ พอดีน้องมิกว่า ไอ้น้องบ่อยน้องมิกสิน้องบิวบิวมือกลองครับพอดีน้องว่าไอ้ผมมีปัญหาเรื่องมือเรื่องการตี มันบ่สัมพันธ์กันแล้วก็กำลังบ่มีน้องแล้วว่าไอ้แนะนำผมแน่ ผมก็เลยว่าสายสิแนะนำจังได น้องว่าเอาไอ้ก็ ศึกษามาไอ้ก็แนะนำผมแน่ครับ ผมก็ยอมรับว่าเราก็ทำได้อยู่ในส่วนหนึ่งนะครับ ผมบ่ได้เก่งถึงขนาดตรงไปสอนน้องนะครับแต่ผมก็ได้เรียนมาอยู่ ก็เลยตัดสินใจว่า สิให้คำปรึกษาอย่าว่าสอนนะครับผมก็เลยว่าผมจะให้คำปรึกษา นะครับแล้วก็จะบอกเท่าที่ ผมบอกน้องได้วิธีการ เท่าที่ผมศึกษามาหูมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกน้องเพราะทุกคนอาบน้ำอาบท่าแล้วบัดละเนาะมันเดึกแล้วเดี๋ยวสิฟ้าไปสอนเล่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าผมสิสอนน้องแบบไรเนี่ยตามมาครับตามมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มือเข้ามาอย่างบิวตี้
อ่าแผนสิมาขอวิชาครับพี่หนุ่มครับจักเล็กจักหน่อยเพราะได้เสริมสร้างพัฒนาไป
อ๋อ บ่บ่เป็นหยังหรอกครับคือคือพอดีน้องอยากให้แนะนำ
ครับ
จริงๆมันบ่เป็นการสอนเนี่ยเป็นการแนะนำให้น้องนะครับก็คือบางอย่าง
การแนะนำครับ
น้องอาจสิบ่ฮู้แต่ว่าเฮาฮู้
แม่นครับ ครับ
บางอย่างน้องฮู้เฮาบ่ฮู้ก็มีเพราะฉะนั้นเรามาแลกเปลี่ยนกันแต่สำหรับผมมันก็บ่แลกเปลี่ยนเพราะว่า
แลกเปลี่ยนครับ
ผมผมแขวนน่วมว่างมือแล้วนะเรื่องของเรื่องมันนะนะครับ
แม่นแม่นครับ
อาเรียนเชิญครับเรียนเชิญอาจารย์มิกซ์นะครับอาจารย์มิกซ์ในฝั่งนี้
ไม่ฟัง
สวัสดีครับผม
เออเห็นยังมึงมีเห็นยังครับตอนนี้
ดื่มน้ำชาครับ
โอ
ดูมัน้
วายแล้วขึ้นตาเหี่ยว
ตายเยอะ
เออสำหรับผู้ผู้บ้านไอ้ท่านไอ้ท่านดื่มน้ำชาก็เลยเอามาฝึกสักวันก่อนสิ
เล็กๆน้อยๆ เพิ่นบ่ดื่มเด้
ครับ
ก่อนสิเยิ่มนะ
ผมผมบ่เคย
แม่น
ว่าเยิ่มอ๋อ
ดื่มครับเอ่อครับผม
บ่ดื่มเพิ่นบ่อันนี้บ่ดื่ม
อยู่กับไผอยู่หันอยู่กับไผ
อยู่กับพี่เต้รังสิมัน กับปะนะ
อ๋อ อืมเออเออเอาตามสบาย
โอเคโอเคครับ
เออมากวนมากวนเดี๋ยวมื้อหน้าได้ถ่ายคลิปนำ
อ่า
โอเคได้ได้ได้ครับได้คลิปนี้ได้
เพราะหลายคนก็ถามว่าไทยก็น้องมิกให้แน่
โอเคได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปถ่ายจริงๆจังๆกับน้องอยู่
แม่นครับแต่ว่าถ้ายามนี้คือสิบ่ได้ดอก
ครับ
ถ้าย่ามอยู่บ่ได้คำซีมิน
ครับ
หยอกหยอกเออเอาโอเคต่อนะครับที่นี่ จริงๆเอ่อเบื้องต้นเรื่องการตีกลองมันมันก็มีหลายสไตล์
แม่นครับ
แล้วแต่ความชอบ
ครับ
แล้วแต่ความ ถนัดของคนนะครับ
ครับ
สรีระร่างกายก็เกี่ยวกัน
อืม
บางคน ก็ต้องถามนะว่าเอ้ยเป็นขึ้นต่างกลองสิบ้าเป็นยังขึ้นทางสูงยังขึ้นทางต่ำ
อ่าครับ
คือหลายคนอาจสิงงนะครับจริงๆมัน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 ขึ้นอยู่กับสรีระร่างกายของคนนะครับ
ครับ
การตีกลองนี่ บอลมา ตั้งยังไงนั่งยังไง
อ่
เอ่อว่างตัวยังไงก็ได้ไม่ใช่นะอันนี้ผมเถียงเลย
ครับใช่ อ่าครับ
คือคือหลายคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยได้คือเก่าไม่
<laughs> ไม่ได้ครับ
คือผมเถียงเลยมันไม่ได้
ครับ
คือสรีระร่างกายการที่จะนั่งตีกลอง หรือการว่างตำแหน่งโน่นนี่นั่นของกลองนี่ มันขึ้นอยู่กับสรีระร่างกายเขานำ
แม่นครับ
แล้วทำยังไงให้เราเนี่ยสบายที่สุดตอนที่เขาเล่น
อืม
หรือตอนที่เขาทำงาน
อ๋อ
สมมุติง่ายๆเอ่อสมมุติว่าเขาเขาขับรถก็ได้
อ่าครับ
บางคนมักนั่งไกลๆ
แม่น
สบาย
<laughs> แม่นครับ
แต่บางคนมักนั่งจ่อๆสมมติบางคนมานั่งไกลให้ไปนั่งจ่ออู้อึดอัดนะบ่เป็นตาขับ
ครับ แม่นครับ
นึกภาพออกปะครับ มันเป็นเหมือนกัน
กูขาสั้นขายาวเนาะครับอืม
อ่า มันเป็นเหมือนกันที่ผมบอกนี่คือเทียบไปเห็นเลยว่า
เหมือนกัน
ขับรถถ้านั่งใกล้ บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็สบาย แต่ว่าบางคนนั่งใกล้โอ้มัก บางคนปูขาเหย้าไม่ได้
อ่าครับ
นี่คือกันเลยครับ กลองก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น หลายคนจะว่าทุกอย่างมันง่ายหมดไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
คือคือคือดนตรีมันก็บ่มีอย่างง่ายบ่มีอย่างยากหรอกแต่แต่อ่าผมยกตัวอย่างในที่นี้คือเรื่องกลองอย่างเดียว
ครับ
คือกลองมัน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 สิจุกจิกเรื่องมากจักหน่อยแน่อยู่
แม่นครับแม่น
นะครับแม้กระทั่งเอาโอเค การนั่งมีส่วนนะครับ
ครับ
นั่งตรงจริงๆตีกลองหลายคนมักนั่งค่อมๆไม่ได้นะ
<laughs> ผมก็ ผมก็ติดผมก็ติดอยู่แล้ว
มันมันสิเสียทรงเจ้าของนะครับแล้ว
อีหลีครับพี่น้อง
แล้วเฮ็ดให้แผ่นหลังหรือว่าหลังเฮานี่โก่งนะครับ
อืมแม่นครับ
เพราะว่าการนั่งอย่างเงี้ยนานๆมันมีข้อเสีย
ผมมักห่ออยู่
เพราะฉะนั้นจริงๆนั่งตีกลองจริงคือเราก็ต้องนั่งตรง
อ๋อครับ
ครับ นั่งตรงขาตั้งฉากหรือไม่ตั้งฉากก็แล้วแต่ถนัด
ขาตั้งใจ อ๋อครับ
ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ว่าให้ถนัดกับของแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมนั่งตรง
ครับ
ขาตั้งฉากนะครับ
ครับ
คือส่วนเสน่ห์ความสูงแล้วแต่ แต่มือนี่สีว่าคือ
อ่า
อยากให้น้องฝึกมือก่อน
แม่นครับ
เพราะน้องบอกว่าน้องมีปัญหาเรื่องขอมือ
ครับ
กับมือว่า เอ้ยพี่พี่นุ่มมันมือข้างซ้ายผมมันบ่ไปแหม
แม่น
แต่ขวานี่บ่มีปัญหาเพราะคนเฮานี่ด้านขวานี่มันเป็นด้านที่ถนัดเพราะว่าเฮาบางคนถนัดซ้ายก็บ่ว่ากันแต่ว่าด้านขวานี่เป็นด้านที่ถนัดสุด
ครับผม แม่นครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ
ใช่
ผมก็เลยสิมาแก้ปัญหาให้น้องคือ ฝึกมือด้านซ้าย ให้มันมีพลังขึ้น
อ่าครับ
อย่างอย่างบ่คือมือขวาได้ก็คือให้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
ครับครับผม
เนาะก็คือปกติแล้วนี่สู้ตีมาล่ำสังเกตนะครับ มือซ้ายสิตีครับอ่าให้แฮดมือขวาตีครับเดียว
อ่า ไฮแฮท ครับอยู่ครับ
ที่นี่พ่อพ่อน้องบิวรถตีเนี่ยย่าเราสับให้แฮดปุ๊บนี่เห็นเลยว่า มันแกว่งมัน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 คุ้มบ่ได้แล้วมัน
อืมมัน แม่นแม่นครับ
มันสิเฮ็ดให้เฮานี่เขวในการตีเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ฉะนั้นมือนี้เดี๋ยวสิมาสอนพื้นฐานให้ก่อนเริ่มจาก จากการจับไม้กลองนะการจับไม้กลอง อ่าบอกทฤษฎีนึงบางคนอ่าจับยังไงก็ได้ไม่ใช่หรอก จับอย่างนี้ไม่ได้นะ
มา
จับอย่างนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดด้วยตีกลองผีบ้าก็สิไปจับจังซี่
อ่า
นะครับเอาจริงๆครับจับอย่างนี้ไม่ได้นะหงายมือไม่ได้
ไม่ได้
นะครับแข้งมือยังซี่ก็ตีได้อยู่ครับแล้วแต่คุณนะตอนแต่ว่าแข้งมืออย่างเงี้ยก็ยังพอรับได้อยู่แต่อย่างเงี้ยไม่ได้
ครับ
แล้วแต่ว่าด้วยด้วยทฤษฎีของก่อนจับไม้กลองดีคือคว่ำมือนะครับ
อืม
คว่ำมือให้ได้ฉากเพื่อ สังเกตว่าครับว่าถ้าเขาคว่ำยังซี่ เราจะเปิดข้อมือและไม้ได้ขึ้นได้เยอะ แล้วก็ตีลงไปอย่างนี้
แม่นครับ
เปิดขึ้นแล้วก็ตีลงไปอย่างนี้ นะครับ ตีอย่างนี้ แห้งบ่ครับไอ้บริเวณแขนดิ
ขอมือนะครับ
อ่า อ่า เห็นไหมนี่คือขอตั้งให้เห็นว่า นี่คือคือน้องบ่ได้ฝึกแต่แรกที่นี่ มัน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 จะบ่มีการ เขาเอ่ยนะมันสิบ่มีพลังให้เห็นทั้งทั้งที่ก็กตีแห้งคือกันแต่ว่าของน้องนี่
ใช่ครับ ครับ
เห็นไหมครับมันป๊อกแต่ของผมบ่บ่ได้ยกแขนกันแต่ว่า เห็นไหมแรง
เออ เสียงมันต่างกัน
เห็นไหมต่างกัน เห็นไหม มันมีความต่างอยู่นะ ทีนี้เอ่อ คือคว่ำมือเสร็จมันยกได้แต่ถ้าเราจับข้างๆเห็นไหมครับ มันฝืนขวามือขึ้นมาได้เนี่ย
ดีครับ แม่นครับ
นี่ครับคือคือเปรียบไปเห็นได้ว่า มันกระดกข้อมือไม่ได้แต่ถ้าคว่ำลงนิดนึง
อ่า
เราจะเปิดขึ้นสูงได้แล้วทีนี้นี่หรอปะครับ แต่ถ้าเปิดข้างๆนี้เห็นว่ามันมันฝืนอ่ะมันมันโมแมนคือจริงๆเรื่องนี้
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็ตีลงไป ตีลงไปทั้งสองข้างให้เหมือนกัน นะครับ อย่างนี้ นะ อ่าฮะที่นี่ ต่อมาเขาต้องรู้จักน้ำหนักไม้กลอง
อืมครับ
กลองเขาจะแบ่งไม้ออกเป็นสามส่วนหลักๆก็คือถ้าจับปลายอย่างนี้จับสั่นๆเขาว่างลงมือ ไม่เด้ง
แม่นครับ
ไม่เด้งอ้าวยับเข้ามาอีกจับกลางปล่อย เนี่ย ไม่เด้งเห็นป่ะ คือคือจับกลางนี้ก็ไม่เด้งที่นี่ จับถ้าจับประมาณนี้ลองเบิ่งนะครับผมจะปล่อยให้เบิ่งนะ
อืม
เห็นไหมครับ การเดซนั้นเอ่อไม้กลองจะมีขึ้น ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรมานะ อ่าโอเคหูแล้วนะครับหนึ่งในสามของการจับ
ครับ
บางคนก็จับยังสี่ก็บ่ได้ว่ากันเดี๋ยวแต่เจ้าถนัดแต่ว่าความเป็นจริง
แม่นครับ
เป็นอย่างที่ต้องจับตรงนี้เดี๋ยวทริคต่อไปผมสิบอกให้ฟังว่าเป็นอย่างคือต้องเหตุผลคือต้องจับตรงนี้ เนาะอ่าโอเค ทีนี้เรารู้ตำแหน่งโมเมนตัมของไม้แล้วนะครับก็คือตรงนี้ นี่คือโมเมนตัมของไม้กลองตรงนี้ ต่อมา คนเฮาตีกลองเนี่ยถ้าใช้ข้ออย่างเดียวนี่มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้น ทฤษฎีต่อมาคือการจับไม้กลองนะครับ นิ้วโป้กับนิ้วชี้ เบิ่งมาเด้อนิ้วโป้กับนิ้วชี้เป็นหยัง คนเฮาอยากรู้ว่าเจ้าของ control ได้บ่ลองจับแค่สองนิ้วครับ สองนิ้วบ่สังเกตอ้ายบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่น ข้อมือไม่ได้ตี ช้าๆนะครับ นิ้วเนี่ยบ่เกี่ยวตีออกไว้ ทางออกไว้อ่าทีนี้บิดลงไป มันสิเหมือนบิดจังซี่
อ๋อครับ
อ่า เนี่ย ค่อยๆ control มัน เห็นป่ะ นั่นคือผมบอกแล้วว่าคือขั้น นั่นโอเคคือน้องจับมันมันทุกนิ้ว
แม่น
อ่านี่แหละเขาเรียกว่านี่นะครับผมคือบ่ได้เก่งเลยแต่ว่าบางอย่างคือเราเราได้เรียนพื้นฐานกลองจริงๆมาอยู่ ผมอาจสิบ่ได้เก่งนะครับแต่ว่าพื้นฐานอีหลีเนี่ย คือมันเป็นอย่างนี้ที่นี่น้องนี่เขาเอิ้นว่ามันโดดข้ามขั้นบางอย่างไปอยู่ที่นี่พ่อพ่อพ่อเจอเพลงหนักๆหรือบางเพลงที่มันมันต้องใช้ทฤษฎีพวกเนี้ยเขามา
แม่นครับ
มันจะบอด
แม่นครับซุ
มันจะบอดเลยในการตี
ซุมื้อนี้สุดยอดเลย
เออแต่ว่าน้องมีฝีมืออยู่คือแต่ว่าเขาเขาต้องเสริมทักษะเข้าไปอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะโอเคคือตัวนี้ให้ไปฝึกเด้อนี่หมายว่าพี่เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว
ครับครับ
นายต้องได้ฝึกทุกวัน
ครับผม
ฝึกจริงๆคือวันหนึ่งอย่างน้อยๆอย่างไม่ได้จริงคือสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง โอเคว่าไผ
ครับ
คือนั่งอยู่เงี้ยแค่แค่ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง คือคือการฝึกอย่างเงี้ยมันดูเหมือนง่ายแต่ว่ากว่าจะทำได้เนี่ยช้าไปเร็วเนี่ย บ่ง่ายนะครับ
<laughs> ว่าไงครับ
อ่าเนี่ยเชื่อว่าพี่นุ่มเฮ็ดจังเสียตอนไปเรียน
control แหละ ครับ
ไม่ได้ทำอย่างอื่นนะหนึ่งชั่วโมงก่อน
อ่า โอ้
แล้วก็มาสับข้างนี้เหมือนกัน อ่าไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยคือพอมันไปหอดปุ๊บ อ่าตีเพลงเลยไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่นี่เลยจะเป็นยังสี่ อ่าที่นี่ ต่อมาเขาหูแล้วโมเมนตัมแล้วก็การซีดใส่นิ้วที่นี่หลังจากสองนิ้วเสร็จ
ครับ
นิ้วพวกนี้คือมีการประคองครับ
อ่าครับ
เป็นเอาไว้ประคองคือกำเข้ามาเมื่อกี้เขาจับสองนิ้วมันบอ
ครับ
หลังจากนั้นเขาประคองเข้ามาเพื่อ ก็คือเขากับซอยมันคือเก่า ซอยคือเก่า ซอยหยังหูบ่ประเทศนี้เบิ่งเด้อ ซอยหยังจี
อืมมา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 เลยพี่น้องเลย
มันจะเป็นการกระตุกช่วยเพิ่มเข้าไป
อ่าครับ
คือคือให้มันเนี่ยมันได้เร็วขึ้น
จังซี่เด้อครับจังซี่เด้อ
อ่า มันจะได้เร็วขึ้นคือคือตัวไอ้นี้ก็คือ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้คือเป็นตัวช่วยแล้วทีนี้ตัวนี้เป็นประคอง ให้ให้มันเกิดคือพลังนะครับเร็วขึ้น เป็นอย่างน้องคืองงว่าเอ้ยเป็นอย่างแห้งคือบ่แห้ง
แม่น
มันจะเริ่มหูเองก็คือเอ๊ะทำไมมันแรงทั้งทั้งที่ข้อมือพี่ก็ประมาณหนึ่ง
อ่า
นี่คือการตีว่าเป็นอย่างคือแห้งเพราะว่าผมไม่ใช่ข้อนิ้วอย่างเดียว ไม่ใช่ข้อมืออย่างเดียวมันจะมีนิ้วบวกเข้ามาในการตีมันก็เลยแห้งตอนที่ผมฟาดทั้งทั้งที่ผมไม่ได้ยกแขนยังสี่แต่เราแค่กระโดดนิ้วขึ้นฟาดลงแค่นั้นเองอ่ากระโดดนิ้วฟาดลงนะ
อ่า
แรงไหม
แรงครับ
เห็นไหมอันนี้ข้างซ้ายผมอันนี้ข้างซ้ายน้องนะครับเนี่ย
ต่างกันครับครับ
เนี่ยเห็นไหมผมไม่ไม่ทำอะไรมันก็จะแรงคือคือเฮาเฮาเฮาเริ่มหูจุดมันแหละแล้วเฮาฝึกมาประมาณนึงเฮาก็หูแล้ว อันนี้คือผมบ่ได้จับไม้กลองมานี่คือเจ็ดปีแล้วก็ก็ยอมรับว่าถิ่มไปอยู่แต่ว่าก็ยังพอจำได้อยู่ไอ้ทฤษฎีตรงนี้โอเค
ครับ
ที่นี่จบไปแล้ว มาเอาขั้นตอนในการฝึก
อ่าครับ
นะที่รัดขึ้นมาอย่างไรก็คือเฮ็ดจังไหนให้มือซ้ายแข็งแรงขึ้น ให้ตีนะครับ สำหรับผมเองนะผมฝึกจังซี่ก็คือ ข้างซ้ายนี่สองที ตีซ่านี่เป็นเอียงที่ลำบากแล้วก็
อีหลีครับ
หนหวยก็คือคนใจร้อนจะจะยาก เชื่อว่าผมได้ฝึกซ้ำนี่ล่ะ
อ่าครับ
คุณจะไปเรียนที่ไหนก็ตามคุณไม่ฝ่าไม่ผ่านพื้นฐานคุณจบทันที นี่ครับ ซ้ำนี่ล่ะ
อ่าครับ
ฝึกอยู่สิล่ะจนโอ้โหมันปวดมากนะ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เก่งนะครับไม่ใช่แบบนี่
เป็นท่อน
ไม่ใช่อันนี้แค่แค่เราผ่อนคลาย
อ่า
นะที่นี่สมมติเขาเริ่มคล่องเขาก็ค่อยๆเพิ่มบีดขึ้น
ครับ
จะยากครับคือไล่ช้าเร็วไล่ช้าขึ้นเร็วไล่ช้าขึ้นเร็วมันจะยาก
โอ้โห สลับมือนำ
นี่
อ๋อ
คือผมจะเฮ็ดให้น้องจังซี่แล้วน้องสิรู้สึกมึนแขนข้างซ้ายแล้วก็ปวดมากๆในในในตอนที่เราฝึกครั้งแรก
อ่าครับ
นะครับแต่ว่าถ้านายทำได้ใจเย็นๆนะ
ครับ
บอกเขาเลยว่าคุณจะมีพลังแขนมากแล้วที่นี่กลายที่แบบตีกลองเบิดขึ้นนี่คือสำหรับผมเองนี่ผมแทบว่าโยกแขนผมตีกลองซ้ำหนึ่ง ผมตีซ้ำนี่แหละแต่ว่ามันแรงแรงเพราะอะไรคือเราเราเรารู้ทฤษฎีแล้วก็รู้มันแล้วใช่ไหมครับแขนผมไม่ได้ยกแบบ
อ่า
จังสี่ได้ผมตี เราแค่กระดกแล้วก็เปิดข้อมือลงไป
ครับ
ก็คือประมาณนี้เอง
ครับ
นี่คือลูกฝึกหัดแรกที่ให้น้องเริ่ม นอกนั้นผมสิบ่ให้ได้เว้าถึง แต่ให้ดูว่าพื้นทฤษฎี
ครับ
พื้นฐานตรงนี้ซะก่อน
ครับผม
เรื่องการจับไม้ให้ถูก หูจักโมเมนตัม
ครับ
หูจักสัดส่วนของไม้แล้ววางมือจังไดนะเพราะว่าหยังน้องสิบ่ได้เมื่อยยามมันตีกลอง เออบางเทื่อผมเข้าใจเด้อันนี้คือแค่ท่อนบนนะครับท่อนล่างยังไม่ได้พูดถึงขา
ครับ ใช่ใช่
อ่าท่อนล่างยังไม่ได้บอกถึงอ่าโอเค
ข้างล่าง
คือมือนี้ผมสอนน้องซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีสอนหยังน้องบิวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งน้องบิวเนาะโอเค
ครับ ครับครับ ครับผมครับ
คลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนครับเดี๋ยวพอกันครับผม
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ